เป็นไปได้ไหม
แต่ถ้าไม่สนิทจริงก็เล่นอย่างนี้ไม่ได้ไงใช่ไหม
อืมก็อาจจะสนิทกันก็เป็นเพื่อนสนิทกันจริง
อ๋อ อ่ะถูกแต่ก็ตามไปงานแล้วนี่คือคอนเสิร์ตไง
ๆอ่า
คอนเสิร์ตมันก็ไม่ได้อยู่กันแป๊บเดียวไงไหนจะไปซ้อมไหนจะไป run through ไหนจะแบบงานจริง <laughs> อยู่ทั้งวันน่ะถ้าไม่สนิทจริงก็ไปไม่ได้หรอกให้พัดไปรอทั้งวันเงี้ย
อืม จ้างไหมล่ะ
โอ้โห กับแฟนน่ะ
ไป
น่ะเห็นไหม
เมื่อกี้มัวแต่อ่านยังไม่เห็นภาพเลยอะ
ครับ
ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวจะโดนด่าเหมือนกัน
เดี๋ยวค่าตัวใช่ไหม
ใช่
มันต้องไป
แหมกับพี่อะจ้างอยู่แล้ว
เดี๋ยวเป็นคนขับรถให้
แต่ก็ดีนะจ้างพัดไปแบบทำให้เราดูดีเนาะ
เออ ไม่ได้หรอกเราน่าจะมีคนอื่นไปด้วยอยู่แล้วมั้งเราน่าจะมีคนอื่นไปด้วยอยู่แล้วมั้ง
ใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> ไม่มีคนไปด้วย ไม่ชอบไป <laughs> มากันที่
คุณตรีเขาจะเหมือนเล่นเวทกลับบ้าน
อืม อืม
คือเล่นเวทตรงคอคอหนักมาก แล้วก็ถือกระเป๋าเงินด้วยเวทแขนไปด้วยเพื่อกล้ามไง
ค่ะ อ๋อ ใช่เอาจริงไม่ได้ชอบออกกำลังกายแต่ถ้าเป็นเวทแบบนี้อยากยกทุกวัน
อยากถือสองมือเลยขาก็พร้อมบอกตรงๆ
ค่ะ นะคะหรือว่าวันหลังแฟนคลับก็สามารถโอนตรงได้เลยนะแต่บางทีแบบเปิดมา
ไม่ต้องร้อย
feeling การเห็นเงินในกระเป๋าอะไรเงี้ยมันคงฟินกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
ดิฉันอยากได้มากเลยนะวันหนึ่งที่จะได้แบบลงไปคล้องมาลัยเงินอย่างเงี้ย
เอาจริงเราเคยผ่าน moment นั้นมาก่อนสมัย AF นะคะซึ่งอยากจะบอกแฟนคลับว่าแนะนำว่าให้โอนหรือว่ามาเป็นปึ้งดีกว่าเพราะว่าเวลาแกะเนี่ยแม็กมันตำเล็บเนี่ยแม็กมันตำเล็บ
ใช่
<laughs> ดิฉันเลือดสาดแม็กก็คือทะลุเล็บเลือดไหลกระจาย
ดิฉันแกะแล้วบางทีคือเงินขาดเป็นรูเลยอายมาก
ตอนแรกคิดว่าจะเก็บเป็นที่ระลึกแต่ช่วงโควิดก็จะมีช็อตบ้างขออนุญาตแกะแม็กซ์หน่อย <laughs>
พัดเอาบ้างไหม
โอ้
ทำยังไงดีอะ
คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือการให้โดยเสน่หาเราไม่ต้องเสียภาษีการให้โดยเสน่หาเราไม่ต้องเสียภาษีใช่ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อันนี้คือดีที่สุดเลย
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
พิธีกรอย่างเรา
โอ้เสียภาษีโดนหักเต็มๆนะลดหย่อนอะไรก็ไม่ค่อยได้นะ
ทำงานต่อไปค่ะ นั่นน่ะสิ
เอาเราไป
แต่ราคาที่จ้างพี่ต้นหอมและพี่ดาด้าสามารถจ้างเราได้ 3,000 ครั้งทั้งพี่ต้นหอมและพี่ดาด้าสามารถจ้างเราได้ 3,000 ครั้ง
ถูกต้องนะคะพวกเราสองคนก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันจ้าง 20 ครั้งแถมไปเลย10
ค่ะ
ครั้งนะคะ
<laughs> คือทำงานเอาสังคม
ทำงานเอาสังคมนะคะตอนนี้น้องสาวดิฉันตอนก็คือวิ่งงานหนักมากเช่นเดียวกันพูดถึงเรื่องการวิ่งงาน
นะคะเน้นสังคมเป็นหลัก ค่ะจ้างได้อีก ค่ะ
พอเห็น
<laughs> เราก็ร่วมลุ้นไปด้วย
คุณผู้ชม ก็คือวิ่งนั่งปุ๊บสวัสดีค่ะพบกับคุยแซ่บโชว์
ใช่
เฮ้ย
เอาจริงนิวว่าการวิ่งอะยังไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่สิ่งที่ตื่นเต้นกว่าทุกอย่างคุณผู้ชมคือลิฟต์
ใช่
คือปกติแล้วพิธีกรสมมติคุณใส่ชุดเสร็จแล้วอะแล้วคือทำกันบ้านมาอยู่แล้วเงี้ยคือมันนั่งอะมันก็จะทำได้เลยแต่ว่าสิ่งที่หฤหรรษ์สุดๆคือการขึ้นลิฟต์
ถูกต้อง เพราะว่าเวลารอลิฟต์มักไม่แน่นอน
มัน control ไม่ได้ ใช่แล้วแต่โชคดีที่แกรมมี่เขาลิฟต์ค่อนข้างจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านด้วยลองเป็นตอนเที่ยงสิคุณโอ้โห
โอ้โห
รอลิฟต์ไปกว่าลิฟต์จะลงกว่าลิฟต์จะขึ้นกว่าคนจะออกกว่าเราจะเข้า
<laughs> ค่ะ จ้ะ
รายการอาจจะเข้าไม่ทันจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้
นะคะเห็นด้วยเลยนะและบางทีกว่าจะ ไตร่ตรองหรือว่า เขาเรียกว่าตระหนักกลั่นกรองได้แบบนี้มันก็ต้องอาจจะเจอเหตุการณ์บางอย่างที่รุนแรงแบบนี้แหละอาจจะทำให้เราได้ความคิดบางอย่างขึ้นมาจากที่เราอาจจะแบบโอ้อยากมีเยอะๆอยากมีเร็วๆสุดท้ายแล้วว่าอยากมีมันไม่ได้ผิดคุณผู้ชมแต่ว่ามีให้มันถูกต้องก็จะดีกว่าเพราะถ้ามีแล้วมันผิดอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะไม่ใช่ของเราอยู่ดี
อืม จริงๆอ่ะต้องเตือนใจตัวเองไว้ด้วยว่า
อืม ค่ะ
รวยเนี่ยจริงๆมันไม่มีทางลัด <laughs> ยังไงมันก็ไม่มีทางลัดคือเราต้องทำงานแล้วก็หาเงินเนี่ยแหละขยันเท่านั้นเหนื่อยเท่าไหร่ถึงจะได้เงินเท่านั้นบางคนคิดว่าเฮ้ยเราแบบมันดูมีวิธีที่มีได้เงินง่ายจังเลยอ่ะอันนี้ก็ดูได้เงินง่ายคนนั้นได้เงินง่ายจังเลยอ่ะทำยังไงนะพอไปทำแบบเขาบางทีก็โดนหลอกโดนอะไรมาบ้าง
ใช่ อืม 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 ค่ะ เนอะถ้ามันง่ายอะคนที่มีมากกว่าเราเขาก็ทำได้มากกว่าเราอยู่แล้วเขาก็คงรวยทะลุอวกาศและตอนนี้นะคะ
ใช่ อ่ะก็เตือนสติตัวเองกันดีๆนะคะในเรื่องของเงินเงินทองทองเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ยังไม่รู้จะไปทางไหนต่อไปเหมือนกัน
อืม ค่ะ